ใส่ตามสบายหม้อห้อมใส่และสมชายชาญ ใส่ไปทำงานหรือเตรียมใส่ไปแอ่วสาว ใส่ไปไร่นาป่าเขา ใส่ไปกินเหล้ากินข้าว ใครผู้ดีเศรษฐีขี้ข้าหรือเจ้า
หม้อห้อม ถือเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่ มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ และมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ไทยพวนมาช้านาน จากการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเหนียวแน่น จากอดีตจวบจนปัจจุบันผ่านการสั่งสมต่อยอดเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแหล่งผลิตผ้าหม้อห้อมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแพร่คือบ้านทุ่งโฮ้ง ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าหากอยากได้ผ้าหม้อห้อมต้องนึกถึงบ้านทุ่งโฮ้งจังหวัดแพร่ การทำผ้าหม้อห้อมของบ้านทุ่งโฮ้งที่ได้รับการสืบทอดวิธีการต่อกันมาในปัจจุบันมีด้วยกัน 3 แบบ จะแตกต่างกันที่ส่วนผสมที่นำมาทำน้ำย้อมคือ 1. ผ้าหม้อห้อมย้อมสีธรรมชาติ 100% ส่วนผสมการทำน้ำย้อมคือ ใบห้อมหรือใบคามทำเป็นเนื้อคราม ปูนแดงหือปูนขาว น้ำด่างจากขี้เถ้า น้ำกรดจากน้ำมะขาม นิยมใช้ผ้าขาวดิบและเส้นด้ายเป็นวัสดุในการนำไปย้อม 2. ผ้าหม้อห้อมย้อมโบราณหรือการย้อมด้วยความเกล็ด ส่วนผสมการทำน้ำย้อมของวิธีนี้คือ เกล็ดคราม โซเดียมไฮโดรซัลไฟต์ โซดาไฟ น้ำเปล่า นิยมใช้ผ้าขาวดิบเป็นวัสดุในการนำไปย้อมและตัดเย็บ 3. ผ้าหม้อห้อมพิมพ์เทียนหรือย้อมเทียน เป็นการนำผ้าไปพิมพ์หรือเขียนลวดลายก่อนนำไปย้อมสี โดยส่วนมากนิยมนำไปย้อมด้วยความเกล็ด นิยมใช้ผ้าขาวดิบและผ้าฝ้ายเป็นวัสดุในการนำไปย้อม ส่วนหม้อห้อมมัดย้อมที่ขายตามร้านค้าต่างๆในปัจจุบัน จะใช้เสื้อยืดส่วนมาก นิยมใช้เสื้อยืดสีขาวนำมามัดเป็นลวดลาย แล้วจึงนำไปย้อมแบบวิธีที่ 1 และ 2 ตามแต่ความถนัดของคนย้อม นอกจากนี้ ปัจจุบันยังมีอีกประเภท คือหม้อห้อมที่ย้อมมาจากโรงงานหรือผ้าหม้อห้อมสำเร็จรูป ชาวบ้านจะนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อหรือกางเกงตามที่ต้องการ จากนั้นนำไปฟอก หม้อห้อมที่ได้จากวิธีนี้จะเรียกว่าหม้อห้อมฟอกหิมะ